มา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  ลุยลุยลุยโอ้ โอ้โห สวยสวย เดี๋ยวมาเนี่ยสวย ไปไปไปอ้าว เออสวย โหเดี๋ยววะเนี่ย โคตรเร็ว ตก ตกมา ไปไปไป ตืดตืดตืดอุ้ย อะไรวะเนี่ย โหเอา ปึ้ง ปึ้ง รถโอ้ อะไรก็เนี่ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตืด ตืด ตืดโอ้ไม่ถึงแล้ว ต้องทำไงวะเนี่ย อ้าว อ๋อ ไป ไปแล้วเอานี้เหรอ สวยโอ้ อะไรวะเนี่ย ไป ไป อ้า มันก็ปั่นเร็วเกิน อืม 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 อืมโอ้ย ยิงยากจังวะ พี่ทางปืน เออ อี อีว้าว สวย สวย เอื้อตกน้ำ เอื้อโอ้โห เอาไม่ใช่มองไปเกิน โจ๊ด โจ๊ส เวสโม ตืด โอ้โหโอ้เชี่ยมันโคตรเร็ว อ้าว เออ เออ โอ้ แรงเกิน โอ้โห เอาไปเอาไปเอาไป โอ้ โอ้ อุ้ย ว้าว ไม่เล่นยากจังวะ โอ้โหโอ้โหเชี่ยอีกแล้ว เอาไปเอาไป อืม ตืดวัด สวย สวยอีกนิดเดียวสวย เอ้ยอ้าว ยังไงล่ะครับทุกคน เอา เคลียร์ง่ายๆมันก็ไปได้ ไปไปไป โอ้โหเร็วจัดโคตรแรง โอ้ยเยี่ยมมันรถเป็นโคตรแรง ทำไมทุกคน สวย จืดตืด อู้อู้อู้ แม่ง เอื้อ เอา เอา ไอ้ยิสไปเก็บบักเวน ต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไหนไหน เอา ไปไป ไป จืด โอ้โหโคตรแรงเอื้อเอื้อโอ้โอ้ my god ว้าว เหี้ยเอาไปเอาไปเอาไป โอ้โหโอ้โหโอ้ไม่ได้วะ สวยสวยว้าย เอื้อ เฮ้ย แม่งยากจริงว่ะ อ้าวอ๋อต้องค่อยๆปั่นนะ ทุกคน ต้องลองค่อยๆปั่นดู ใช่ไหม สวย อ๋อรู้ทิกแล้วรู้ทิกแล้วไปเร็วไม่ได้อะต้องค่อยๆไป สวย สวย ไปเจ้า เฮืออู้ ไม่น่าโดนเลยไป เชี่ยอะไรกูวะเนี่ย เฮือโดดโดดโดด สวย สวย สวยโอ้โหไอ้เชี่ยแรงแรงจัด ทำไมทุกคน เป้าเป้า เฮ้ย โอ้5 นาทีว่ะ โอ้ เฮ้ยไปไวจังวะ สวย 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 สวยทุกคนอ่ะ ไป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 อู้ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็นๆอ่ะเพื่อ นี่แหละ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  สวยโอ้โห ว้ายไม่ถึง โอ้ไม่ถึงอีกแล้ว เอาไปไป ไป มานี่นี่กำลังดีกำลังดีกำลังดี กลับไปโอ้ มาไป ดี สวย สวย อีก ไอ้ ว้าวโอ้ เป็นไงเป็นไงโหด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่แหละนี่แหละ นั่นแหละ ปั๊บ ปั๊บ อะไรวะ อ๋อห้ามโดนไอ้สีเขียวๆนี่เหรอ นั่นแหละ โอ้โห ว้าว ว่าละ แม่งว่าเข้าไปกูโดนในหา สวย เจ้า เจ้า นี่โอ้ยเกือบ สวยทุกคน อ่ะที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ไงไงโคตรโหดโคตรโหดโคตรโอ้ ไม่กดโดดวะ สวย สวย ว้าว ไอ้เหี้ยมึงแรงเกินดู ไม่แรงเกินแรงเกินอ่ะทุกคนแรงเกินโอ้โหโอ้โหโอ้ เอาที่ไม่ได้ทำอาหารอะไรเลย มาเย็นเย็น ไปข้างกูตีไปจริงๆเลย โหอะไรอีกวะน่ะ อ้าว เกือบ ต้องเริ่มใหม่ๆประมาณนี้แหละ แล้วก็กระโดดไม่ถึงอีกถึงไหมว่าถึงโอ้ถึงแต่ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยหานั่นไปไกลแล้วว่ะ นี่แหละ นี่แหละถึงสิโอ้ถึงด้วย โอ้ อี อันนี้แหละว่าละไม่ถึงแมง หาสันฟันจริงเวน โอ้ อีก1 นาทีวะ ไอ้หามันจะแซงกูแล้ววะ ไม่แซงหรอก โอ้ไม่มึงแซงกูหรอก เออ สวย อย่าไปอย่าไป อย่าเอา โอ้อะไรวะ ไป อย่าไปอย่าไป นั่นแหละ สวย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ว้าวว้าว นั่นแหละ เฮ้ยโอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหโอ้โหเออ สวย เอื้อโอ้โห อ้าว โอ้ ดวงวะ มา สวย เอื้อ สวย สวย เอ้า ว่ากูรอดนะ โอ้ สี่ ไปสองหนึ่ง ปุ๊บ อ๋อ อะไรวะ แต่เมื่อกี้น่าจะอยู่ที่3หรือเปล่าไม่ที่3ก็ที่4แหละนั่นแหละ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ เล่นโคตรยากเลย